สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแบ่ง panel โดยใช้ Add-on ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า LunchBox นะครับ นี้ก่อนอื่นเราก็คงจะต้องไป download แล้วมาติดตั้งก่อนนะครับ เราก็ไปที่เว็บของ Food for Rhino เนี่ยนะครับ แล้วก็ไป search หาตัวที่ชื่อว่า LunchBox แล้วก็ download มานะครับ หลังจาก download มาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้ไฟล์ นามสกุลเป็น lunchbox dot installer dot application นะครับ เราก็แค่ดับเบิลคลิกไปนะครับ เขาก็จะมีคำถามแล้วก็ next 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 ไปนะครับ มันก็จะติดตั้งลงไปบน Rhino ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิด Rhino อยู่หรือเปิด Grasshopper อยู่นะ เราต้องปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนแล้วเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นผลของเจ้าตัว LunchBox ตัวนี้นะครับ ทีนี้หลังจากเข้าไปแล้วนะครับ พอ download แล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมาดูใน Grasshopper นิดหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตใน Grasshopper นะครับ หลังจากเรา download มาแล้วเนี่ย เราก็จะได้ toolbar อันหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า LunchBox ใน LunchBox เนี่ยความจริงมันมีหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะพูดเฉพาะส่วนที่เป็น part ของ panel นะครับ ซึ่งเราใช้ในการ เอามาแบ่ง surface ให้เป็นให้เป็นชิ้นย่อยนะครับ นี่ถ้าเราสังเกตดูในกลุ่มเมนูตรงนี้นะครับ ใน LunchBox ตรงนี้สังเกตเห็นว่ามันมีกลุ่มอยู่ อย่างเช่น เราจะสังเกตเห็นว่ามีตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Quad Panel นะครับ ก็คือแบ่ง แบ่งสี่นะครับ มันก็จะมีกลุ่มที่แบ่งแบ่งสี่ กลุ่มที่แบ่งสามเป็นสามเหลี่ยม กลุ่มที่แบ่งเป็นหกเหลี่ยม อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือลักษณะที่เราใช้ในการแบ่ง surface นะครับ ผมจะลองให้ดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ อย่างเช่นกรณีอันนี้นะอันแรกเนี่ยที่แบ่งเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ quad panel ดูเผินๆเราอาจจะรู้สึกว่ามันก็เหมือนกับการใช้ที่เราใช้ก่อนหน้าเราใช้ใช้ divide domain กับ isotrim ใช่ไหมครับ แต่เพียงแต่ว่าในกรณีของใช้ add-on ของ LunchBox ตัวนี้มันก็จะเหลือแค่ node เดียวนะครับ เดิมเราต้องใช้สอง node ต้องมาตั้ง slider อะไรเยอะแยะไปหมด ตอนนี้ก็เหลือแค่ node เดียวนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเราเรียกว่าเป็น skew นะครับ อันนี้เป็น skew quad นะครับ ก็คือตัวมันจะโยแบบนี้นะ คล้ายๆทะแยงมุมนิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดในการปรับแต่งเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดไปอีกอันนึงเป็นแบบที่เราเรียกว่า stack เอ่อ stacker quad นะครับ ก็คือคล้ายๆเหมือนเหมือนเอ่อ quad สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาเยื้องไปมาในแต่ละ row นะครับ อีกอันเราเรียกว่า random นะครับ อันนี้เป็นเอ่อ random quad นะครับ ก็คือเขาจะมีเส้นแนวนอนเหมือนกันนะครับ แต่เส้นแนวตั้งเนี่ยมันจะสุ่มเอานะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่เป็นสามเหลี่ยมบ้าง เริ่มต้นเราก็จะมีตัวที่เป็นจริงๆเขามี สาม อันนะครับ triangle A B แล้วก็ C นะครับ A ก็จะเป็นแบบเหมือนเอา quad แล้วมาตัดเส้นทแยงมุมนะครับ ส่วนอีกอันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเส้นไขว้กันนะครับ เป็นเส้นทแยงมุมกวาดให้เกิดเป็น quad เป็นเป็น triangle นะครับ ส่วน triangle C เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆ quad แต่มาตัดเส้นทแยงมุมข้างในแต่ละอันเป็นสามเหลี่ยมย่อย สี่ อันในแต่ละช่องนะครับ อันนี้ triangle C นะครับอีก สอง อันก็คือตัวที่เป็น diamond นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน quad แหละแต่มันทแยงมุมนะครับ เหมือน quad แต่ทแยงมุมอีกตัวหนึ่งก็คือตัว hexagon นะครับ อันนี้ก็เป็นแบ่งเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หลักๆที่เราใช้อยู่ก็จะมีประมาณนี้ในการทำ panel นะครับ เอาล่ะ เราจะมาลองดูว่าวิธีการควบคุมหรือการใช้งานเป็นยังไง ผมจะเริ่มต้นจากตัว Quad Panel ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดไฟล์ใหม่นิดหน่อยนะครับ เป็น โอเค ผมเลือกธรรมดานะครับ แล้วผมจะใช้ตัวนี้เปิดไฟล์ใหม่เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีคล้ายๆเป็น free form อันหนึ่งนะครับ เป็น free form อันหนึ่งที่เราจะเอามาแบ่ง panel นะครับ เริ่มต้นเลยเราไปที่ lunchbox นะครับ แล้วผมจะเลือกตัวแรกก่อนคือ quad panel นะครับมาวาง แน่นอนสิ่งที่เราต้องการก็คือตัว get surface เข้ามาใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ component surface ธรรมดานี่แหละนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก set one surface นะครับ แล้วเอาตัวนี้ไปต่อกับ surface แค่นี้เราก็จะได้แบ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันเหมือนกับเอา isotrim บวก divide domain มานะครับ เสร็จแล้วเราต้องควบคุมตัว ยู วี direction division นิดหน่อยนะครับ วิธีการก็คือผมจะใส่ตัว slider เข้าไปนะครับแล้วจับตัวนี้ไปต่อนะครับ แล้วก็ผม copy มันเป็น สอง อันนะครับ เสร็จแล้วปรับนิดหน่อย สี่ อันนี้เป็น ผมทำให้มันต่างกันนิดหน่อยจะได้เห็นไอเดียนะครับ ยกเลิก preview ของ surface ไปนิดนึงนะฮะ เอาละตอนนี้เราจะได้ surface ที่เป็น quad นะครับ ขาออกนี่เราจะได้เป็น panel นะครับ panel ความจริงก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับได้เป็น surface นะครับ ในกรณีที่เราจะทำให้ surface แต่ละชิ้นมันอย่างเช่นผมจะเจาะช่องลงไปนะครับ เวลาที่เจาะช่องลงไปเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เป็น ระนาบเรียบๆเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ตัว offset curve มาช่วยได้ใช่ไหมครับ แต่กรณีนี้เนื่องจากว่า surface มันเป็น free form นะครับ กรณีนี้การที่เราใช้ offset curve มันจะใช้ไม่ได้เพราะจุดทั้ง สี่ จุดมันไม่ได้อยู่ใน ระนาบเดียวกันนะครับ ในกรณีนี้เราก็จะใช้เครื่องมือช่วยของ lunchbox นะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวที่ชื่อว่า panel frame นะครับ เราจะเอา panel frame เนี่ยมาต่อดูนะครับ อันนี้นะฮะเราจับมาต่อ ใน panel frame เนี่ยแน่นอนข้อมูลขาเข้าก็คือตัว panel นะครับ ผมว่า panel ใส่เข้าไปนะครับ ถัดมามันจะมีค่า scale factor นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างมากกว่า ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะครับ เราจะลองใส่ดูตัวเลข สมมติผมใส่สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ไปจนถึงสัก หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเอาตัวนี้เข้าไปต่อที่ scale factor นะครับ ผมจะ ยกเลิก preview ตรงนี้ไปนิดนึงอาจจะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ นี้สังเกตดูถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ มันก็จะเล็กนิดเดียว เสร็จแล้วถ้าผมจะเลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ มันจะเป็นเฟรมย่อยนะครับเข้ามาแล้ว แค่นี้เราก็จะได้ ตัวเฟรมเบื้องต้นนะครับ ถัดมาเราจะทำให้ panel มันหนาหน่อยนะครับ สมมติเราเฟรมตัวนี้เราทำให้มันหนาขึ้นมาเป็นเหมือนกรอบ ความหนานะครับ แต่เผอิญเราไม่สามารถจะใช้ ตัว extrude ได้ เพราะเนื่องจากว่าแต่ละอันเนี่ย panel แต่ละอันมันไม่ได้หันไปใน direction direct direction หนึ่งนะครับ มันมีความเบี่ยงเบนไปตามระนาบนะครับ ในกรณีนี้เราเลยต้องการตัวที่มาหา ทิศทางของตัวระนาบที่เกิดขึ้นแต่ละอันนะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้ component ที่ชื่อว่า evaluate surface นะครับ แล้วเราก็เอาตัว panel ไปต่อนะครับ ถัดมาเราต้องการจุดนะครับ จุดในที่นี้ก็คือจุดที่เป็น center ของ panel ตัวนี้ เราก็เหมือนเดิมนะครับ เรา area component มานะครับ ต่อกับ panel ที่เราได้นะครับ แล้วเอา centroid ไปต่อเข้าขา point นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัว evaluate surface ที่ที่เราสนใจจริงๆ คือตัว normal นะครับ normal เนี่ยเราจะเป็นทิศทางของ ระนาบแต่ละอัน ทีนี้เราก็จะลองดูว่า เวกเตอร์มันหน้าตาเป็นไงนะครับ เราก็จะใช้ component line S D L เหมือนที่เราเคยใช้กันนะครับ line S D L เนี่ยตัว center มันก็คือ start ก็คือ centroid มันนี่แหละนะครับ ส่วน direction เนี่ยเราจะเอามาจาก normal ที่เราได้จาก evaluate surface นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเราเห็นเส้นเขียวๆเนี่ยนะครับ ก็คือทิศทางของเวกเตอร์แต่ละอันแล้วนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเราจะใช้ไอ้ตัว ตัว line S D L เนี่ยเป็นตัวควบคุม ระยะการยืดของ panel ถ้าเราต้องการทำให้มันหนานะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้ extrude เนี่ยแหละนะครับ <coughs> เราใช้ extrude นะครับ base ของเราก็คือตัว panel frame นะครับ ส่วนถัดมา direction เราคือใช้ตัว line เอส ดี แอล นะครับ ต่อเข้าไปที่ direction เราจะได้ลักษณะที่มันเป็นความหนาขึ้นมานะครับ เราอยากจะควบคุมมันแล้วก็ควบคุมที่ length ของ line เอส ดี แอล ผมจะลองดูนิดหนึ่งโดยการเอา slider มาต่อนิดนึงนะครับ สมมติ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึงสัก สองก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมเอาตัวนี้ไปต่อที่ length นะครับ ทีนี้ผมสามารถจะปรับความหนาของการยืดได้ แต่เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่ากรณีนี้มันมันมีข้อต่อซึ่งดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ วิธีการแก้ไขตอนนี้ก็คือเพื่อให้แบบมันดูพอใช้งานได้เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการก็คือทำ direction ให้เป็นค่าลบแทน ผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก direction ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ expression เข้าไปเป็นลบ x นะครับ นี้มันจะดึงลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูโดยภาพเนี่ย มันก็จะพอใช้งานได้นะครับ ถึงแม้จะมีข้อต่ออะไรที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ก็พอเห็นภาพได้พอสมควรนะครับ อันนี้กรณีที่เราสร้างเป็นลักษณะที่เป็นตัวเฟรมสี่เหลี่ยมนะครับ แต่บางทีเวลาเราทำพวกโครงสร้างแบบนี้เราอาจจะใช้ลักษณะโครงสร้างที่มันเป็น pipe นะครับ ในกรณีนี้เราก็จะใช้เป็นท่อนะครับ โดยการเอาตัว pipe component มาต่อแทนนะครับเราจะลองดูอย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือผมจะยกเลิก preview อันนี้ไปก่อน แล้วก็อันนี้นะครับยกเลิก preview ไปนะฮะทีนี้แทนที่เราจะใช้เจ้าตัวตัวแบ่ง panel ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่เราได้ตรงนี้เราสามารถจะใช้ตัว pipe component มาใส่นะครับ ตอนนี้เราได้ panel มาแล้วนะครับ ผมจะย้ายตัวนี้หลบไปนิดนึงเราได้ panel ตัวนี้มานะครับ วิธีการก็คือเนื่องจากว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราต้องการเส้นขอบของมัน โดยที่ panel นี้ผมจะยกเลิก preview ไปก่อนนะครับ เอาละผมต้องการตัวเส้นนะครับ วิธีการก็คือเราใช้ deconstruct นะครับ bref นะครับ deconstruct bref เนี่ยพอเราเอาไอ้ตัว panel นี้ใส่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะแยกออกมาเป็นข้อมูลเป็น face เป็น edge เป็น vertex นะครับนี่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ตอนนี้ถ้าเราจะทำ pipe จริงๆ ก็คือเราต้องการ edge นั่นแหละ ลองดูนะครับ วิธีการก็คือผมจะใช้ component ที่ชื่อว่า pipe curve ในที่นี้คือ edge นะครับ ต่อเข้าไป จะสังเกตเห็นว่าเขาจะสร้างลักษณะที่เป็นที่เป็นเหมือนอท่อให้นะครับนั้นผมจะลองแก้ไข radius นิดหน่อย โดยการใส่ slider เข้าไปนะครับ สักแค่นี้ก่อน นะครับ แล้วก็ต่อไปที่ radius นะครับนั้นผมสามารถจะปรับ นะครับให้มันเป็นลักษณะของโครงท่ออันนี้ได้ แต่มันก็ยังมีจุดอ่อนนะครับ ยังมีจุดอ่อนตรงที่ว่าเวลามุมพวกนี้ รอยต่อมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับมันแต่ว่ามองในเชิงของ ในเชิงของดีไซน์เริ่มต้นเนี่ยมันก็พอเห็นไอเดียของการจัดแบ่ง ตัว panel ตรงนี้ได้แล้วนะครับ เอาล่ะนะครับ พอเห็นไอเดียของการใช้แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยน ตัว panel นี้เป็นอย่างอื่นนะครับ โดยที่ผมยกเลิกอันนี้ไปนะครับ <coughs> ผมจะลบตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้คือตัว quad panel นะครับ ผมจะไม่ใช้ละ ผมจะใช้อีกตัว ในที่นี้ผมจะลองอีกอันนะฮะ ถัดไปคือ ตัวที่เป็น stacker นะครับ เอา stacker มา จับมาวาง ถ้าเราสังเกตดูนะฮะ stacker ตัวนี้ input คือ surface เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแบ่ง division เหมือนกัน output เป็น panel เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมก็เลยจะเอา ตัว surface นี้มาต่อนะครับ แล้วก็เอา slider สองตัวนี้มาต่อที่นี่ ถ้าเราสังเกตดูผลที่ได้นะครับ เราจะได้เป็นการแบ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา evaluate surface ออกไปนิดก่อนนะฮะ เอาละจะได้มองง่ายขึ้น นะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือเราจะได้เส้นแบ่งนะครับ และ panel ตัวนี้นะครับ มันจะโดยที่เวลาแบ่งมันจะแบ่งครึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมจะลองเพิ่ม ยู วี direction เราจะได้เห็นไอเดีย สังเกตดูนะครับเขาจะแบ่งครึ่ง แล้วก็สลับกันไปในแต่ละช่วงนะครับ อันนี้เป็น stacker เพราะฉะนั้นส่วนขั้นตอนถ้าเราจะทำให้มันเป็น panel เราก็ใช้สคริปต์ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ผลเหมือนกัน นะครับ หรือจะเอา pipe มาต่อก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมจะลองทำให้มันเป็น pipe ดูก็ได้นะครับ ผมจะเอา deconstruct นะครับ brep เหมือนเดิมนะครับ เอามาต่อกับ panel นะครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็เอาตัว pipe มาต่อนะครับ edge คือ curve นี่นะครับ radius เหมือนเดิมนะครับ ผมเอา slider นี้มาต่อ ที่ radius นะครับ คราวนี้ผมก็จะได้เหมือนเดิมนะฮะ เป็นลักษณะที่เป็น โครงที่มันเป็น stacker นะครับ เอาล่ะ ถัดไปนะครับ เราจะมาดูอีกอันหนึ่งคือถ้าเป็น random quad นะครับ เอา random quad มาวางนะฮะ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อนเพื่อให้ง่ายนะครับ จะได้ดูไม่ซับซ้อนนะครับ เสร็จแล้ว ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ copy มานะฮะ เอาละแล้วผมก็ต่อ surface เข้าไป surface เหมือนเดิมนะครับ ต่อเข้าไปที่นี่ แล้วเราก็ใส่ ยู วี direction เข้าไปนะครับ ยู วี direction ในที่นี้โดยหลักการเราอาจจะเห็นว่าเส้นเส้นแนวเรามีเส้นแนวนี้นะครับเท่าๆกันแบ่งเท่าๆกันมีเส้นแนวแนวขวางอีกด้านเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเป็นบางจุด โดยหลักการจริงๆ คือเขาแบ่งเขาแบ่ง surface เยอะนะครับ แต่เพียงแต่เลือกที่จะใช้ edge บางอัน เราก็เลยเรียกว่า random นะครับ วิธีการคือผมจะเพิ่มจำนวนนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าจำนวนมันน้อยมันจะมองไม่ค่อยเห็นใน V direction ผมจะลองแก้ไขตัวนี้ให้มันมีเลขมากขึ้น เช่นอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสัก สามสิบ เพื่อเห็นไอเดียนะครับ เสร็จแล้วผมจะลองปรับดู สังเกตดูนะฮะ เราจะเริ่มเห็นตัวเส้น random ที่เกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับ เราจะเอา deconstruct brep มาก็ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะได้เป็นโครงแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ แล้วถ้าเราปรับเปลี่ยนตัว random นี้เราจะเริ่มเห็นผลของ stack ตัวนั้นนะครับ หรือเราจะใช้เป็น panel frame เหมือนที่เราใช้ในตอน quad panel ก็ได้นะครับ เหมือนกันนี้เพื่อเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ถัดไปนะครับ ผมจะลบตัวนี้ทิ้งนะครับ เสร็จแล้วผมจะดูอีกตัวนึงก็คือตัวที่เป็น triangle แล้วนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ triangle จะมีอยู่จะสังเกตดูตรงนี้นะฮะ มี triangle A B แล้วก็ C นะครับ ผมจะเริ่มจาก A ก่อนแล้วกัน ใน triangle A เนี่ย จริงๆ เหมือนกับ quad เลยนะครับ ผลที่ได้คือ panel เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวนี้มาต่อเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้ผมจะลดจำนวนลง เพราะว่าเวลาที่เราใช้เป็น panel ธรรมดา มันเหมือนกับกับ random ซึ่งต้องใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันอีกรอบ ถัดมาผมเอา surface มาต่อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมย้าย surface ตรงนี้มาใกล้ๆ จะได้จัดการง่าย เอาล่ะ ทีนี้เรามีขนาดใช่ไหมครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะที่เป็นไขว้กันนะครับ panel ตรงนี้ก็จะไขว้นะครับ เหมือน quad panel แต่มีเส้นทแยงนะครับ อันนี้ก็คือ triangle A นะครับ มาดู triangular B บ้างนะครับ มาดู B นะครับ B เดิมนะครับ ผมเอาตัวนี้ออกไปนะฮะ ผมจะจับตัวนี้มาต่อครับ เอาอันนี้มาต่อ เห็นแบบ B นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราอยากจะอยากจะต่อเป็น construct B-rep อะไร ผมจะลองทำให้ดูใน pipe นะครับ จะได้เห็นไอเดียนะฮะ เราก็จะเห็นโครงลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ถัดไปนะครับ ผมจะดู C บ้างนะครับ output เหมือนกันนะครับ output เหมือนกันนะฮะ ผมจะลบทิ้งไปเลยนะครับจับ surface มาต่อนะครับ แล้วก็เอา ยู วี direction มาต่อเหมือนกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่ว่ามันเหมือนแบ่ง quad แล้วก็ตีเส้นทแยงตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเอา panel ไปต่อที่ deconstruct b-ref ดู ก็จะได้เป็น pipe แบบนี้ ผมจะลดขนาดนิดนึงเนื่องจากระยะมันแคบนะครับ โอเค จะลดขนาดลงนิดหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ลักษณะที่มันเป็น triangle แล้วนะครับ ถัดไปอีก สอง อันที่เป็น special นิดหน่อยนะครับ ก็คือเป็น diamond กับเป็น hexagon นะครับ เรามาดูว่าเป็นยังไง ผมจะเอา diamond มาก่อนนะครับ เอา surface มาต่อนะครับ แล้วก็ใส่ U direction V direction เข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น diamond นะครับ ผมจะลองปรับดูนิดหนึ่งอ่านะครับ นี่เป็น diamond แต่ diamond ขาออกเนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมี diamond panel กับ tri panel นะครับ diamond panel ถ้าผมสังเกตดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ diamond panel ก็คือไอ้ panel ที่เป็นรูปรูปข้าวหลามตัด ส่วน tri panel ก็คือ panel ที่อยู่ตรงริมที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเอา deconstruct b-ref ไปต่อ เอา diamond panel ไปต่อ จะสังเกตเห็นว่าผมได้ panel ในส่วนที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปข้าวหลามตัดนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมจะ control ที่นี่นะครับมันถ้าเกิดว่าผมจะทำแบบเดียวกัน ผมเอา tri panel ไปต่อที่นี่กด shift เข้าไปที่นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะครบ เห็นไหมฮะ อันนี้เราก็สามารถจะใช้ panel เป็น quad ได้ แต่จะมี output สอง อัน ซึ่งในกรณีหมายความว่าเราสามารถจะทำให้ส่วนที่เป็นตัวข้าวหลามตัดเนี่ยเป็นลักษณะหน้าตาแบบหนึ่งตัวที่เป็นสามเหลี่ยมมีลักษณะ panel อีกแบบก็ได้นะครับ อีกอันนึงผมจะ delete นี้ไปนะครับ อีกอันคือ hexagon นะครับ hexagon ตรงนี้เรา surface มาต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ U direction V direction เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ผมจะลองปรับให้มันดูดูเป็น proportional มากขึ้น นี่ลองสังเกตดูนะครับ เวลาเราปรับเสร็จเรียบร้อย แต่ตัวนี้มันมีส่วนที่เราเรียกว่า T parameter นะครับ T parameter อันเนี้ยมันเป็นตัวบอกว่าตัว panel เนี่ยมันจะต่อเชื่อมกันยังไง ผมจะลองใส่ slider เข้าไปให้ดูนะครับ ผมใส่สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเอาจับไปต่อที่ T parameter นะฮะสังเกตดูนะครับ เวลาผมปรับตัวนี้ มันจะมีผลต่อ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเลยเข้าไปเห็นไหมฮะมันมันจะเปลี่ยนจากสามเหลี่ยม คือตัวตัวที่เป็นตัว vertical เนี่ย มันจะ adjust ไปมา เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ผลของ panel ซึ่งแปลกแยกออกไป ในกรณีที่เป็น hexagon cell เนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้เนื่องจากแต่ละอันมันเป็น individual เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก่อนที่เราจะไป deconstruct ตัวนี้คือเราต้อง explode ความเป็นเซลล์ก่อนนะครับ เราก็ใช้ component ชื่อว่า explode นี่แหละนะครับ เอา curve นี้ไปต่อนะครับ หลังจากเรา explode แล้วนะครับ เราจะได้ segment ออกมานะครับ ก็คล้ายๆตอนที่เราทำ B-rep นี่แหละ แต่นี้มันทำกับเซลล์ตัวนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอา segment ตัวนี้ไปต่อกับตัว pipe ตัวนี้เลยนะครับ curve ตัวนี้เราก็จะได้เป็นโครงสร้างอันนี้ ซึ่งเราก็ยัง control ความหนาเหมือนเดิมนะครับ radius นะครับ อันนี้เราก็จะได้โครงสร้างที่เป็น pipe แบบนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เราใช้ hexagon นะครับ เอาละครับ คงพอเห็นไอเดียของการนำเอา lunchbox panel ตรงนี้ไปช่วยในการแบ่ง panel ซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้กับคนที่จะทดลองทำ pattern ของ facade ที่แปลกแยกออกไปจากการแบ่งด้วย isotrim ธรรมดานะครับ ในคลิปหน้าเราจะไปดูเรื่องของเอ่อการใช้ component ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Graph Mapper นะครับ ซึ่งจะช่วยให้การปรับแต่งพารามิเตอร์นั้นมันมีความแปลกตาออกไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ